วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ เที่ยวงานเทศกาลอาหารอร่อยๆกันครับ และมาดูวิธีบริหารจัดการขยะภายในงานด้วยครับ
ของกินเยอะเลย โอ้ กินเสร็จแล้ว นั่นไง ไปทิ้ง ขยะกัน นี่ ปีหน้ามาใหม่ โอ้ย ดูงานนี้สิ ของกินมากเลย เอ้า มีจุดแยกขยะด้วย อุ้ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย สนุกจัง ดีมากๆเลย โอ้ย มีแต่ของกินอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย ดีจังที่ได้มาเที่ยวงานนี้ อ้าว กินเสร็จแล้ว ต้องเอาขยะไปทิ้งแล้วแหละ ไป โอ้ ปีหน้ามาใหม่นะ ชอบจังเลย โห ดีมากๆเลย มีแต่ของอร่อยอร่อย เยี่ยมมาก โอ้ สนุกจริงๆเลย อยากมาอีก ใช่แล้ว ปีหน้าเราต้องมาอีก งานแบบนี้พลาดได้ยังไง นี่ ฉันไม่เคยพลาดอยู่แล้ว นี่ งานเริ่มไป โอ้ ทุกคนก็สนุกกันใหญ่ อันนี้ก็คือปกติ ฮะ งานเลิก คนก็เริ่มกลับ แต่ขยะที่เหลือก็คือขยะเกลื่อนกลาดงานทั่วบริเวณเลย เรื่องนี้ไม่มีใครเคยเห็น อ่า รถก็มาเก็บเอาไปทิ้งกันที่บ่อขยะ เสร็จแล้วก็จะมีคนที่ไปรื้อถุงดำออกมาเพื่อจะเก็บขวดที่รีไซเคิลได้ อันนี้เป็นภาพที่เราไม่เคยเห็นกันนะครับ นี่ก็คือแบบปกติ โอ้ เรามาดูแบบ New Style กันหน่อย มาเลย มาแล้วนะงานอร่อยอร่อย พอเรากินเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็มาที่จุดแยกขยะเลย โอ้ หลอดแก้วช้อน โอ้ย สนุกจัง อยากทำมั่ง โอ้ เฮ้ ได้ยินว่างานนี้มีจุดหมอสะอาดด้วย ดีจังเลย กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบไปใช้บริการ โอ้ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย โอ้ เยี่ยมจริงๆ โอ้ สนุกอย่างนี้ แหม โอ้โห ดูลีลาของฉันซะก่อน นี่ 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 โห น่าดูของฉันบ้าง นี่ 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 โห โอ้ เอาของผมเท่กว่า นี่ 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 โอ้ นี่ ดูของหนูสิคะ โอ้โห นี่ ผิวไหว เหมือนสายน้ำ นี่ โอ้ อ๋อ อย่างเราสิ โอ้ โอ้โห มาดมั่นนุ่มนวล โห สุดเท่ ของฉันสิ นี่ เร้าใจมาก โอ้โห นี่แน่ นี่ นี่ โอ้โห สนุกจริงๆเลย โอ้ เนี่ย ดีจังเลย เห็นไหม งานเลิก โห สถานที่สะอาดสะอ้าน ขยะก็เลิก ปุ๊บ เออ เลิกพร้อมกับงานเลย จบ แยกครบจบสวย นี่แหละงานหมอสะอาด New Style โอ้ เสร็จแล้วเราก็ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก กันพวกจิตอาสา แล้วก็เอาให้ พี่ที่เก็บขวดขายยกให้ไปเลยครับ เออ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ พวกเรายุวทูตน้อยหมอสะอาดจิตอาสารักโลกครับ เพราะเราเกิดมาเพื่อโลกยิ้ม